ครับในส่วนของตัวกลุ่ม Banking and Finance นะครับไตรมาส 3 นี้เรายังคงให้น้ำหนักตัว Banking เนี่ยเป็น overweight อยู่นะเพราะว่าราคาหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ยังค่อนข้างถูกทีเดียวนะสำหรับ PE ปีนี้ก็ประมาณสัก 8 เท่า PE เท่านั้นเองนะไม่ได้แพงเลยสำหรับช่วงของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงปลายปีเนี่ยเราก็มองว่า foreign flow น่าจะเริ่มกลับเข้ามาได้ แล้วก็จะเป็นตัวหนุนให้ตัวกลุ่ม banking sector โดยรวมเนี่ย น่าจะกลับไป outperform ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยนะเพราะว่าตัวแบงก์ชาติเองก็กำลังพิจารณาแล้วล่ะว่าจะเริ่มมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย อาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหาหรือกันยานี้นะครับซึ่งปกติก็จะเป็นปัจจัยบวกนะสำหรับกลุ่ม banking โดยรวม top pick ของแบงก์โดยวันนี้เนี่ยเราให้ตัว BBL กับ KKP นะเป็น top pick สำหรับกลุ่มแบงก์โดยรวมนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวกลุ่ม Finance เองเนี่ยเรายังไม่ bullish เท่าไหร่นะเพราะว่าเรื่องของตัว bond yield ที่มันยังคงปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวปัจจัยที่กดดันตัวหุ้นกลุ่ม Finance ได้ต่อนะเพราะว่าตัว bond yield ที่มันปรับขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุน funding cost ของตัวกลุ่ม Finance โดยรวม อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวสคบเองนะที่อาจจะมีการพิจารณา จำกัดในเรื่องของตัวดอกเบี้ยของตัวมอเตอร์ไซค์นะ HP มอเตอร์ไซค์ตรงนี้เนี่ยซึ่งถ้าเกิดออกมาที่ 25% หรือ 20%ตรงนี้เนี่ยตัวที่โดนกระทบเยอะสุดก็น่าจะเป็นตัว NCAP นะแล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็นตัวสวัสด์ ซึ่งถ้าเกิด cap ที่ 25%เนี่ย MTC ก็อาจจะรอดนะเพราะว่าเขาชาร์จดอกเบี้ยต่ำกว่านั้นอยู่ติดล้อก็เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดตัว cap rate มาลงมาต่ำถึง 20%เนี่ย NCAP สวัสด์ MTC ก็โดนหมดเลยนะนั่นก็เป็น downside risk ที่อาจจะทำให้ตัว finance โดยรวมระยะสั้นอาจจะยังไม่ perform เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในแง่ของภาพโดยรวมเนี่ยตัวกำไรของตัวกลุ่ม finance โดยรวมก็ยังโตดีนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยกระทบ กดดันในช่วงระยะสั้นๆตรงนี้นะก็อาจจะไม่ใช่ timing ของเขาซะทีเดียวนะในช่วงนี้ หุ้นกลุ่ม finance โดยรวมเรายังคงชอบติดล้อนะเป็นอันดับ 1 แล้วก็ MTC อันดับ 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว growth forecast ของทางกลุ่มแบงก์โดยรวมนะปีนี้เนี่ยเรามองว่ากลุ่มแบงก์โดยรวมน่าจะโตได้ประมาณสัก 11% ตัวสินเชื่อน่าจะโตได้ประมาณสักแถวๆ 5%เกือบ 5%ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตัวการตั้งสำรองโดยรวมก็น่าจะลดลงด้วยตามสถานการณ์ของตัวเศรษฐกิจที่มันค่อยๆฟื้นตัวนะทำให้ความเสี่ยงของการตั้งสำรองเรื่องของ NPL พวกนี้เนี่ยก็ยังคง ควบคุมได้อยู่ ส่วนเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติเองนะหน้านี้จะเป็นการทำให้ดูนะฮะว่าถ้าแบงก์ชาติมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเยอะกว่าที่เราทำประมาณการไว้ ทุกๆ 0.25% นะ impact ต่อกำไรของแบงก์จะเป็นเท่าไหร่นะให้ดูที่ปีหน้าเลยก็แล้วกันนะว่าถ้าเกิดเป็น impact เต็มปีเนี่ย ทุกๆ 25 basis point ที่แบงก์ชาติปรับขึ้นเยอะเกินกว่าที่เราใส่เข้าไปในโมเดลของเราเนี่ยมันจะทำให้แบงก์โดยรวมเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 1.7% เลยนะโดยที่แบงก์ที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็น BBL นะเพราะว่าเขามีตัวการปล่อยสินเชื่อในส่วนของตัว Interbank เนี่ยเยอะที่สุดละนะประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท ส่วนเรื่องของตัวการปรับ MLR นะแล้วก็อาจจะรวมไปถึงตัวเงินฝากด้วย deposit เนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยเราประเมินว่าผลกระทบถ้ามีการปรับดอกเบี้ยทั้งทางฝั่ง MLR แล้วก็ทางฝั่งเงินฝากเนี่ยเท่ากันนะทุกๆ 25 basis point มันจะไปกดดันตัวกำไรของตัวกลุ่มแบงก์โดยรวมเนี่ยประมาณสัก 1.3% นะก็อาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมตัวแบงก์เท่าไหร่นะแต่เพียงแต่ว่าผมมองว่าตัวแบงก์เองเนี่ยน่าจะมีการทยอยปรับในส่วนของตัว lending rate แล้วก็ตัวเงินฝาก deposit ตรงนี้เนี่ยพยายามให้ออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผลลบกับทางตัวแบงก์เองนะก็คืออาจจะปรับแล้วมัน square ศูนย์พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็น่าจะช่วยลดผลกระทบในเรื่องของตัวการปรับดอกเบี้ยขึ้นในปีหน้าได้เหมือนกัน อันนี้เอามาให้ดูย้อนหลังนะครับว่าหลังจากที่ตัวแบงก์ชาติมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วเนี่ยเราเอามาให้ดูช่วงตั้งแต่ปลายปี 2004 แล้วก็ปลายปี 2010 นะสองช่วงที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่า 3 เดือน 6 เดือนนะหลังจากที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย repo rate เนี่ย ตัวแบงก์ sector โดยรวม outperform ตัว SET Index นะทั้งช่วงระยะสั้น 3 เดือน 6 เดือนเลยนะครับ ส่วนการตั้งสำรองของแบงก์เองในปีนี้เราทำว่าน่าจะมีการปรับลดลงนะประมาณสัก 10% ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยหนุนการเติบโตของกำไรของแบงก์ได้ นะส่วนของตัว NPL ในช่วงที่ผ่านมาเองก็ดูเหมือนว่า control ได้ค่อนข้างดีนะครับตัว NPL ที่เกิดขึ้นใหม่ก็ยังไม่ได้สูงอะไรนะทั้งในส่วนของตัว New NPL แล้วก็ NPL ที่กลับมาเป็น NPL อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเทรนด์ที่ยังควบคุมได้อยู่ ส่วนทางฝั่ง Finance เองที่เป็นปัจจัยช่วยหนุนเขาในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาของ รถมือสองนะที่ยังคงปรับตัวขึ้นต่อนะก็จะเป็นตัวช่วยหนุนในเรื่องของความสามารถในการขายตัว used car port ของเขานะครับอย่างเช่นตัว KKP เป็นต้น แล้วก็การขาย NPL ของแบงก์ให้กับตัวบริษัท AMC เองนะอย่างเช่น BAM นะก็น่าจะเป็นตัวปัจจัยหนุนให้ตัว BAM เนี่ยน่าจะสามารถที่จะ build up ตัว portfolio ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ในปีนี้เหมือนกัน นะประมาณการของตัวกลุ่ม Finance โดยรวมก็ทำไว้โตดีทีเดียวนะสำหรับปีนี้ปีหน้าปีนี้เนี่ยโต 19% ปีหน้าโต 16% นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นแหละนะว่าช่วง timing ในช่วงไตรมาส 3เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเขาเพราะว่า bond yield ที่ปรับขึ้นนะจะเป็นปัจจัยกดดันนะแล้วก็เรื่องของตัวสคบที่มีการควบคุมตัว HP rate นะของตัวจักรยานยนต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังคงชอบตัวแบงก์มากกว่า Finance ในช่วงไตรมาส 3 นี้นะครับ